นี่น่าจะเป็นเกมที่ดีดี
เข้าได้เข้าได้
One two one two
ขอต้อนรับเข้าสู่
เอานายมาแกง
ดู
วันนี้เจ้านายดูเครียดแปลกๆนะคะวันนี้เราก็เลยจะมีกิจกรรมแกงนายให้สดชื่นผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
ภารกิจที่นายจะได้ทำกันนะคะก็คือ คณิตคิดเร็ว
กูตกเลขด้วย
นี่ผ่อนคลายตรงไหนของมึงเนี่ย
ตอนเด็กๆชอบวิชาอะไรกันคะ
ตอนเด็กๆที่เรียนอังกฤษฝรั่งเศส
คุณจอยอ่ะคุณจอย
ไม่ค่อยเรียนนะดิ
ฟังเพลงอยู่
ฟังเพลง
อาจจะแดกอะไรบ้าง
วันนี้น้องๆที่อยากเป็นเจ้ามือนะคะอ่ะเปิดเมนูค่ะ
ใช่ อันนี้น้องเลี้ยงคืนเลย
พวกมึงมีน้ำใจเนอะ
กุ้งกุ้ง
เฮ้ยกลิ่นเหมือนจะดีว่ะ
อยากให้ผ่อนคลาย
มีมะนาว
มาเลย
ถ้าใครตอบถูกก็ถือว่าชนะแต่ถ้าใครตอบผิดปุ๊บต้องดื่มเพื่อความผ่อนคลาย
ไม่ตอบป่ะไม่ตอบไม่ตอบ
กลิ่นเหมือนจะดี
ขอไม่ตอบ
โจทย์ข้อที่หนึ่ง
แปดบวกเก้าเท่ากับ
แปดบวกหก
แปดบวกเก้า
แปดบวกเก้า
เฮ้ยเฮ้ยห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
แปดบวกเก้า
อ๋อแปดบวกเก้าอ้าวผมก็ผิดเลย
หูเนาะ
คำตอบที่ถูกต้องคือ
สิบเจ็ดค่ะ แม่ตอบยังไงอ่ะ
อยากกินปะเนี่ย อร่อยไหม เป็นไง
ตอบผิดถึงก็ได้
นี่น่าจะเป็นเกมที่ เออดีดี
เข้าได้เข้าได้
ข้อที่สองสองยกกำลังห้าเท่ากับ
ยกกำลังมันทำยังไงนะลืมไปหมดแล้วอะ
โหลืม
นั่นสิทำยังไงนะยกกำลังสองยกกำลังห้าเท่ากับยกกำลังนะคะ
อืมพี่ตั้งใจ
ไม่รู้อะ
ได้ค่ะอ่า
เออลืมเลขยกกำลังไปแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้อะไม่รู้เราทำไงวะ
คุณเต้คิดยังไงคะน่ะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
อยากกินแหละทั้งนั้นน่ะเปรี้ยวปากเลยเนาะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ใช่ไหม
สามสิบสองค่ะ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกแปดสิบสี่
ยกค่ะ โอ้ยโอ้ย
อะไรอะคะของพี่เต้อะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกแปดสิบสี่
ไปแล้ว เราไปแล้วหนึ่งคน
คำตอบของข้อนี้ก็คือสองร้อยหกสิบสามค่ะ
ผมพูดเลยนะถ้าแก้วที่สี่แก้วที่ห้าไปอ่ะไม่มีถูกเลยนะ ถ้ากินติดกันอย่างเงี้ย
สอง
ไปไกลแล้วไปไกลแล้วสองบวกสองยังงงนะครับ
สองบวกสองยังงงอ่ะ
สิบห้ายกกำลังสองบวกแปดยกกำลังสอง
สิบห้ายกกำลังสองบวกสิบแปดยกกำลังสอง
บวกแปด
อ๋อบวกอ๋อขอบคุณ
หมดเวลาค่ะ
ยกค่ะยกค่ะยกค่ะ
ยกค่ะยกค่ะ
เจนได้ปะ
คุณเต้ตอบว่าอะไรคะ
กำลังทดในใจอยู่ทดในใจอยู่
คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือสองร้อยแปดสิบเก้าค่ะ
เฮ้ย อ้าว
ให้คุณเจนเฉลยหน่อยค่ะแปดยกกำลังสองเท่ากับ
หกสิบสี่
ห้ายกกำลังสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าแล้วก็บวกกับหกสิบสี่ไง
คุณเจนเก่งมากค่ะ
มีสำรอง
เอ้ยเอ้ยยังไงสิขอสักนิดหนึ่งหนา
มันทรมานแหละคนที่ตอบถูกอะ
ชื่นใจ
หวานเปี๊ยบ
ทำไมเทปนี้มันดูไม่ลงโทษยังไงก็ไม่รู้เลยว่ะ
ข้อนี้ก็คือใครตอบถูกได้กินค่ะ อ่า
ไอ้เฮียแต่ตอนนี้กูแม่ง
แม่
หนึ่งพันหารแปดเท่ากับเท่าไหร่คะ
ดูดิ
ต้องได้กินแหละต้องได้กินแหละรอบนี้
โอ้ยอยากกินแหละดูดิ
หมดเวลายกกระดานค่ะยก
ยกกระดานค่ะ
แม่งเชี่ยไม่ได้หันอะ
กระดาน อะไรคำตอบของคุณคืออะไรคะ
ผมเขียนโจทย์ไง
หนึ่งพันหารแปดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เก่ง
อ่ะไป
ถั่วมีไหมถั่ว
อ่ะข้อต่อไป ข้อที่หก
เฮ้ย เหรอ กินไปแก้วเดียวเองนะนี่แป๊บนึงตัดภาพดูคนนี้
ไม่คิดแล้ว
คนนั้นคนนั้นยังอยู่ที่คอเมื่อกี้อยู่เลยมั้งเขียนโจทย์อยู่
ยี่สิบแปดจุดหกสองบวกสิบห้าจุดสามเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ใช่ปะวะ
คุณเต้นี่เขาเป็นคนคิดบัญชีออฟฟิศด้วยนะ
เป็นไงกับเรื่องนี้
ไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตอบต่างกัน
คุณเต้ตอบว่าอะไรคะ
สี่สิบสี่ครับ
ขอโจทย์อีกทีดิ
คุณจอย
สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด
คุณเจินตอบเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง
ไอ้สัตว์ตลก
ทศนิยมปัดลงจริงไม่ถึงห้า
ห้าสองเจ็ดไอ้เหี้ยผิด
เขาคุยกับใครคนนั้นอะ
ยังไง
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
สี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง
พี่จอยอะ
เออเริ่มไม่สนุกเหมือนกันนะต้องกินเนี่ย
ไม่ใช่
อาการจะเป็นยังไงบ้าง
กูพูดเลยนะไอ้เกมเนี้ยคนที่แย่เนี่ยมีคนเดียวนะ คอมันจะแข็งนิดนึง นี่ชอบกินมากเลยอุ้ยกินอยู่แก้วเดียวไอ้เหี้ยแต่ตอนเนี้ยโดนไป เนี่ยตอนเนี้ยโดนสองสามแก้วเริ่มเริ่มแย่แล้วเริ่มแย่แล้ว โอเค มึงเตรียม cancel ประชุมได้เลยหลังจากเนี้ย
อ่ะข้อต่อไปค่ะยี่สิบห้าคูณสามบวกยี่สิบห้าลบหนึ่งร้อยค่ะ
เอ้ย ศูนย์ค่ะ
มามามาเฮ้ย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 จะหน่อยจะหน่อยจะหน่อย
ทำไมเสียงดังขึ้นมา
เออ
รสชาติโซจูวันนี้มันช่าง
หวานหวาน
มาก
เพราะว่าอะไรคะ
เจอเรื่องมันหนัก
ข้อนี้ก็คือใครตอบผิดกินค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบหกบวกสามสิบสี่คูณสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ
อะไรเลขเลขของเต้วันนี้
ของคุณเต้เลขอะไรคะเนี่ย
สำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ
หกร้อยสี่สิบค่ะ คุณจอยและคุณเจินตอบถูก หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ
อะไรวะ
สองหนึ่งศูนย์ค่ะหมดเวลาชูค่ะชูค่ะ
ชูค่ะ
ชูค่ะอย่าโกงค่ะอย่าโกงค่ะ
ชู
ไม่รู้อ่ะ
ข้อนี้ข้อนี้ขอไม่ยอมกินทุกคนค่ะ
ข้อนี้ฟาวค่ะกินทุกคนค่ะ
กินซะหน่อย
คือจะบอกว่าเอ่อนายจอยกับนายเจินเนี่ยตอบถูกด้วยนะ
ผมไม่เก่งเลข
คอมมองตะลุยแต่แต่เลเววุ
คอมมองตะเลวุ
กำมองตะเลวูเชเวเบียแม็กซี่เอวู
เชียร์
เวลาเมาอ่ะเราเก่งภาษา
ใช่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 ให้กูพูดภาษาอังกฤษมาตอนนี้กูคล่องเลย
ข้อต่อไป
เก้าสิบคูณเก้าสิบเก้าเท่ากับ
ชูค่ะ
คุณเต้ยกแล้ว
ผมเพิ่งเขียนโจทย์เสร็จ
แปดเก้าศูนย์ครับ
แปดเก้าศูนย์อ่าคุณเจินตอบว่า
เอ้ยไม่ใช่แปดเก้าหนึ่งศูนย์
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่แต่เขาเขา
เหมือนเจอ
นี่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 แปดเก้าหนึ่งศูนย์อยู่นี้
เขาเขียน
แล้วมันเลขศูนย์กับเลขหนึ่งมันจะท
ก็มึงบอกหมดเวลาไงกูรีบดิ
นี่เขา
มึงก็หมดเวลาหมดอะไรนั่นแหละ
อ่าและคำตอบของข้อนี้ก็
คือแปดเก้าหนึ่งศูนย์ถูกต้องค่ะ
ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะคะก็คือนายเจินค่ะนายจอยได้เจ็ดคะแนนค่ะ และนายเต้นะคะ top form หนึ่งคะแนนค่ะ และบทลงโทษของผู้ที่แพ้นะคะก็คือ
รบกวนพี่เต้จ่ายค่าเครื่องดื่มและกับแก้มด้วยค่ะ
โอเคฝากรายการหน่อยฮะ
แต่ยังไงนะรายการเรามีคนฟัง
ก็ถ้าชอบ กดไลค์ให้ด้วย
ไม่มีความเราไม่เราพวกเราไม่กระสะทกอะไรเขาเรียกเร็วนะ
ลิ้นลิ้นคลายลิ้นออกมากัน
ลิ้นแข็ง
ค่ะคุณคุณเริ่มก่อนเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบ ให้ทำยังไงคะ
กดไลค์กดแชร์ฮะเอ้ยมันมันมองมอง
และถ้าดู YouTube ต้องกดอะไรคะคะคะ
กดกดเฮ้ย มันมองเองไม่ต้อง
เฮ้ยมันมองเองว่ะ
มันมองอยู่แล้ว Subscribe นะครับ แล้วก็เข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ชื่ออะไรนะ ชื่อ channel แนวแนว one two one two three four เพลงเออถ้าร้องเพลงมันจะเป็นยังไงอะ
เอาไหนลอง
กับข้าวไหมคะพอแล้วพอแล้วเลิกเลิกเลิกประชุมเฮ้ยชุม
สัตว์เบาแหละเนี่ย
ใครทำชี ใครทำชี